เดี๋ยวให้ผู้บริหารแนะนำเลยว่าชื่อแบรนด์บริษัทอะไร
อ่าครับผมก็สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับเบื้องต้นก็อ่าแบรนด์นี้คือแบรนด์เจจุนเนาะเป็นแบรนด์มาชื่อดังจากประเทศเกาหลีนะครับผมอ่า
ค่ะ
launching ตัวแรกตอนปีประมาณสอง สองพันสิบห้าเนาะซึ่งอ่ามาร์คเราเนี่ยคือแบรนด์เราจะเด่นเรื่องมาร์คมากมาร์คมาร์คมามาร์คทั่วไปแล้วจะเป็นแค่แผ่นมาร์ค step เดียวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่ว่าส่วนของเราเนี่ยจะเป็นถึงสาม step คือสูตรแต่ละสูตรเราถูกคิดมาแล้วจะมีในเรื่องของการเป็น cleansing foam แล้วก็เป็น essence แล้วก็เป็นมาร์กอยู่ในซองเดียวอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะใช้แล้วครบจบในซองเดียวพกพาสะดวกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วการเอ่อเปิดวันนี้เปิดตัวพรีเซนเตอร์ด้วย เอ่อตัดสินใจยังไงคะที่เลือกคุณอัพ
อืม
มองเห็นอะไรใน
จริงๆ จริงๆจริงๆมองคุณอัพว่าเหมาะกับทั้งสามสูตรที่เราจะนำเข้าแล้วก็เห็นว่าอัพเนี่ยสามารถเป็นได้หลายลุคแล้วก็เหมาะกับมาในแต่ละสูตรของเรา นะคะก็เลยตัดสินใจเลือกอัพคุณอัพคุณอัพมาเพื่อเป็นพรีเซนเตอร์ของเรานะคะก็ไม่ผิดหวังเลย
ขอบคุณครับ ใช่
ดีใจค่ะที่ที่ที่ได้ได้คุณอัพมาเป็นพรีเซนเตอร์ของเรานะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ่อน้องอัพรู้สึกยังไงบ้างคะตอนได้รับการติดต่อ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจมากๆครับผมด้วยความที่โอเคเรา โอเคเราอาจจะแบบว่ามีมีเข้าใจเรื่องมาสบ้างแต่ว่าพอได้มาเจอเจจุนเนี่ยมันก็เป็นมันมันเปิดมันเปิดโลกใหม่ของการมาสหน้าผมจริงๆคือมันอย่างที่ตาพูดไปคือครบจบจริงๆนะหนึ่งหนึ่งซองในหนึ่งซองก็มีสาม step ให้เราได้ทำแล้วก็ง่ายต่อการพกพาเราก็อยากให้ทุกคนได้ดูแลตัวเอง เนาะทุกคนสามารถผิว glow ใสสวยได้นะครับผมเหมือน เหมือนกับสโลแกนนะครับผม responsible for beauty ครับผม
นอกจากผลิตภัณฑ์มาแล้วเอ่อทางแบรนด์ยังมีอะไร ต่อจากนี้ไหมคะ
อ๋อ
จริงๆ ทาง JayJun Cosmetic เนี่ยจะมีไลน์เครื่องสำอางหลายไลน์มากทั้งเป็นแบบ skincare แล้วก็มาร์กนะคะแต่ด้วยแต่ที่เรานำเข้ามาก่อนเนี่ยเพราะว่าเจจุนเด่นเรื่องนี้มากๆแล้วก็เขามีโรงงานเป็นของตัวเองผลิตด้วยตัวเองก็จะได้มาตรฐานที่สุดนะคะแล้วก็เหมาะกับสภาพผิวคนไทยด้วยส่วน skincare เนี่ยเรามองไว้ว่าใน step ต่อไปก็จะมี line skincare เพิ่มขึ้นค่ะ
แล้วสำหรับกระแสตอบรับวันนี้มีเอ่อแฟนคลับแล้วก็ให้การตอบรับมาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ต้องขอบคุณชาวไมโยของอัพนะคะที่ support เจจุนแล้วก็ support ของน้องอัพด้วยมาวันนี้ก็คือบรรยากาศอบอุ่นดีค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมอะไรเพิ่มต่อจากนี้ไหม
มีแน่นอนค่ะแต่ว่าอุบไว้ก่อน
อันนี้ ขออุบไว้ก่อน
ขออุบไว้ก่อนแต่ว่ามีแน่นอน <laughs> ใช่
ก็คือเดี๋ยวจะได้ร่วมงานกับคุณอัพอีกยาวๆเลย
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวรบกวนฝากช่องทางแล้วก็การติดตามแล้วก็การช่องทางจำหน่าย
ได้ค่ะก็คืออ่าตอนนี้จะมี Instagram นะคะ Facebook แล้วก็เอ่อ Twitter ที่จะเป็น JayJun Cosmetic Thailand ก็สามารถติดตามข่าวสารหรืออีเวนต์ถัดๆไปที่ JayJun X uppoompat ในอีเวนต์ต่อไปได้ในเอ่อโซเชียลมีเดียของเราได้นะคะ ส่วนช่องทางจำหน่ายเนี่ยตอนนี้ก็จะเป็น EVEANDBOY ทุกสาขาเลยที่ที่ในประเทศไทยแล้วก็ Lazada ค่ะที่เป็น LazMall แล้วก็ในอนาคตตอนนี้ที่เรากำลังทำอยู่ก็คือมี Shopee กับ TikTok Shop ก็จะมีในเร็วๆนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณนะครับอืม
เดี๋ยวสั่งที่อัพเนี่ย
โอเคได้ครับ
อ๋อได้ เดี๋ยว
เดี๋ยวขอ insert แล้วก็เก็บภาพนิ่ง
ใช่ใช่ถ่ายภาพก่อน
อ๋อโอเคครับผม
Welcome to Star Society.